สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ TRAP Channel นะครับ ข้อมูลในคลิปวันนี้นะ ต้องขอบคุณเพจไทยแวนการ์ดครับ อันนี้พูดไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ เนื่องจากว่าข้อมูลของเราวันนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับนี่เลยครับตารางออกของนะครับ เป็น schedule ของการออกของของปี สองพันยี่สิบสี่ ครึ่งหลัง ก็คือถ้าจะเห็นเนี่ยมันจะประมาณเดือน เจ็ด นะครับ เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็คือประมาณ tier สาม tier สี่นะครับของปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ครึ่งหลังของปีนี้ทั้งหมดอ่ะเมื่อไม่การเสียเวลาเรามาดูกันก่อนแล้วกัน แล้วก็มันมีถามตรงๆก็คือมันมีบางอย่างที่มันค่อนข้างน่าคุยเราเลยทำเป็นคลิปเนาะอันดับแรกครับจริงๆ อันนี้มันประกาศไว้อยู่ในตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วว่ามันจะมีการออก ดี บี ที ศูนย์หนึ่ง ซึ่งอันแรกอ่ะมันจะจบที่เดือน หก มันจะเป็น ดี ซี พี ศูนย์หนึ่ง ซึ่งจะออกอันเดือนเดียวกับ ดี วี เอส ศูนย์หนึ่ง ก็คือของของของหรูภาค D ที่เป็น booster อันแรกจะออกพร้อมกับของเสริมของภาค V ที่มาในเดือนเดียวกันที่เป็นกล่อง Complete Set นะครับ ทีนี้กล่องแบบธรรมดาก็จะออกในเดือนหกอ่ะเดือนเจ็ดขออภัยเดือนเจ็ดซึ่งอันนี้ถ้าใครไม่อยากได้ของหรูในเดือนเจ็ดก็ซื้อตัว ดี บี ที ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ได้นะครับ ทีนี้พอเรามาดูเดือนแปดเนี่ยเขาจะออกค่อนข้างต่อเนื่องกันเลยนะก็คือ ดี ซี พี ศูนย์สอง ก็คือของหรูก่อน แล้วก็ตามไปที่เดือนเก้าก็คือเป็นของไม่หรูเหมือนเดิมเนาะแต่ทีเนี้ยในของเดือนของเดือนแปดเนี่ยจะมีตัวของ ดี วี เอส ศูนย์สอง ด้วยซึ่ง ดี วี เอส ศูนย์สอง เนี่ยทางหน้าเพจเขาประกาศเป็นที่มันเป็นกราฟแบบแปลไทยที่เป็นตัวอย่างให้ดูแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งก็หลังจากนั้นจะเป็นในส่วนของเดือนสิบนะครับเดือนเดือนสิบจะเป็น ดี ซี พี ศูนย์สาม คือจะออกเห็นว่าจะออกกันต่อเนื่องเลยนะ แล้วก็เดือนสิบเอ็ดเป็น booster สามนะครับของภาค D ทีนี้เนี่ยในช่วงของสามเดือนตั้งแต่สิบถึงสิบสองเนี่ยจะมี ดี วี เอส ศูนย์สาม ก็คือของเสริมภาค V นะครับออกด้วยแต่วงเล็บว่า My Turn ไว้นะก็คือน่าจะขายเหมือนพวก S S S เก้า S S สิบ น่าจะประมาณนั้น แล้วก็สุดท้ายที่เดือน สิบสอง เนี่ยจะเป็น ดี แอล บี ที นะครับกับ ดี แอล ที ดี ศูนย์หนึ่ง ก็ทั้งสองชุดนี้เนี่ยไอโตไปสำรวจมาแล้วสำหรับใครที่คิดว่าเออแหมเราเพิ่งผ่านพ้นเงือกกันไปของภาค V เราน่าจะไม่โดนแล้วสิ้นปีคุณโดนนะครับนะก็ออกมาทั้งตัวของถ้าดูในเส้นของ ที ดี หรือ Booster Set ที่เป็น Complete เนี่ยก็ออกแล้วก็แน่นอนครับ Collector Pack ก็ L L D L B T ศูนย์หนึ่ง เขาใช้รหัสว่า D L B T มันไม่ได้รหัส C นำหน้าที่แปลว่า Collector แปลว่าชุดนี้มีแค่กล่องสุ่มเท่านั้นนะครับ ซึ่งใครอยากเล่นก็ต้องซื้อ starter บวกกับกล่องสุ่มนะจ๊ะ ไม่มีแบบ complete ขาย โอเค อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันก่อนนะครับ อันแรกคือตรงที่เราอยากให้ดูกันก็คือตัวของ ดี วี เอส ศูนย์สอง ดี วี เอส ศูนย์สอง เนี่ยเอาเข้าจริงๆเขา spoil ไปแล้วแหละนะครับ ทางเพจก็จะเป็นในส่วนของ Unit นะครับถ้าเป็นภาคเก่าเลยเป็นในช่วงของภาคสามภาคสามภาคสี่เป็นหลัก ก็จะเป็นพวกเนี่ยอย่างไอตัวของอ่า Angel Feather ก็จะเป็นสาย Celestial Link โจอ่าไม่ใช่ Link อ่า Shadow Paladin ก็จะเป็น Raging Form นะครับหรือว่าตัวของ Gold Paladin ก็จะเป็น Permanent Claw เนี่ยจะเป็นจะเป็นของประมาณภาคนั้นนะครับ แล้วก็อย่างเงี้ยไอตัวอ่าทาจิคาเซก็จะเป็นตัว Ancient นะครับ ก็อันนี้จะเป็นชุดประมาณชุดภาคของภาคที่มีรีตัวจากภาคสามภาคสี่มาก็จะประมาณนี้ ซึ่งแน่นอนครับมันจะเหมือนน่าจะเข้าใจไม่ผิดคือมันจะเหมือนชุดแรก มันจะรีอยู่มันจะออกมาแค่สี่ตัวก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็จะไม่ได้ออกอีกสามตัวให้อีกสามตัวเนี่ยมันจะเป็นของรหัส V เก่าอยู่แล้วนะอย่างอย่างอย่างของ Shadow เนี่ยจะเห็นได้ชัดก็คือจะมี Raging มี Tattoo มีตัวของอาริมเนลนะครับแล้วก็จะมีของคิวที่เหลืออีกสามตัวอย่างบัสเซอร์ดาร์กตัวทิ้งไตเก่า หรือว่าตัวของริฟอร์เนี่ยสามตัวนี้มันก็จะไม่ออกมาให้ หรือว่าของโกเนี่ยตัวทิ้งไต้เก่าตัวผู้หญิง แล้วก็ตัวของเพอร์ซิวาลก็จะไม่ได้ออกมาให้ เพราะพวกนี้มันมันเพิ่งออกไปหมาดๆเองนะครับมันทิ้งเวลาห่างกันไม่เยอะในชุดมันจะออกมาติดแค่อย่างละสี่ใบแล้วมันก็จะตัดของทิ้งเหมือนเดิม ทีนี้อีกชุดหนึ่งที่ค่อนข้างจะน่าเป็นประเด็นที่อยู่ดีๆตระกูลรหัส ดี วี เอส ออกไปออกแบบตระกูล เอส เอส เลย ก็คือชุดของ ดี วี เอส ศูนย์สาม ซึ่งจะแยกออกเป็นสามเดือนนะครับ ก็จะเป็นชุดนี้มันออกเนี่ยจำนวน clan ที่ออกเนี่ยถ้านับจากตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองจำนวน clan อ่ะมันเท่ากับชุดนี้นะเว้ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองแต่ว่าไม่ถูกออกเป็น complete คือเอาพูดตรงๆเลยว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไรทำไมเขาถึงอยู่ดีเขาถึงเหวี่ยงออกเป็น complete set เดี๋ยวออกเป็น My Turn แต่น่าจะเข้าใจว่า มันถ้ามันออกตุ้มเดียวกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันคงจะ เออเขาเรียกอะไรอ่ะมันคงจะแบบอาจจะเก่งเกินไปหรืออะไรหรือเปล่านะครับถ้าเรามาดูของในนี้เนี่ยอย่าง Royal อย่างเงี้ยจะเป็นของซาโลเม่นะครับแล้วก็เป็น Jewel Knight แหละแล้วก็จะมีตัวของ Oracle Oracle เป็นใครวะ Oracle เป็นเมกัสนะครับนะไอ Oracle เป็นวิทนะครับตระกูลพวกวิทแดงใช่ไหมเออโยเออใช่วินวิสนะครับแล้วก็จะเป็นมีตระกูลพวก reverse เต็มเลยอย่างตัวของอันเนี้ยก็จะไม่เคยมีมาก่อนแล้วก็จะมีมีนะครับที่ที่มิโกะ reverse Genesis เก่าไม่มีตัว reverse นะหรือว่ามีอย่างตัวของอ่าโยอ่าโยทากาลุโยโยทาการุสุนะครับไอตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ไม่ reverse ของมันเนี่ยอ่าตัวของ ดี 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 reverse นะ Blazing Flame อันนี้ก็ตัวเก่าของภาคแรกเนี่ยเออมันจะออกมาในชุดนี้ด้วยคือหลักๆในชุดนี้ที่เห็นนะมันเหมือนมันจะค่อนข้างจะมีตัวหลักอยู่สองตัวเว้ยเออแล้วถ้าจะนับของใหม่ในชุดจริงๆเอาเอาอันที่รู้ก่อนก็จะเป็นสี่ใบล็อตหนึ่งจะเป็นสี่ใบประมาณนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดนะตัวนี้จะเป็นใบใหม่นะครับแล้วมันจะออกตัวของเอ่อ พี จี สามหมื่นไอชิเอชิ พี จี สามหมื่นมาให้ เนาะแล้วก็ของนารุจะเป็นดันการีเดี๋ยวเรื่องธงเรื่องเทคเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที Dimension Dimension จะเป็น Original Saver Zero นะไม่ใช่ไม่ใช่ Reverse นะครับ แล้วก็รีอ่า Sprite Butter เหรอ จะออก Dudley Emperor ใบนี้ใบนี้ไม่ภาคเก่าก็ไม่มีอ่า Sprite เป็น Reverse เนาะอันนี้ลูเคีย Reverse นะครับ แล้วก็จะมีตัวของเงือกเงือกหลายอะไรวะ เงือกเงือกไม่ชำนาญข้ามไป แล้วก็จะมีตัวของเมลสตอมเมล reverse นะครับ อันนี้จะเป็นของพวก Beast Master นะครับอ่าเมกาโคโลนีอ่าเป็นสาย Machining Mach Machine Armor Beetle มันเป็นไม่ใช่ Machining ด้วยครับมันมันออกมาเป็นสายด้วงมันแก้ชื่อ มันไม่ได้ใช้ชื่ออันนั้นนะเออมันมันบอกว่า Machine เฉยๆมันมันไม่ใช่ Machining แล้วมันอ่ะ Machining ป่าวะเออ Machining Machining ขออภัยขออภัย Machining บางตัวก็ไม่ติด Machining ไงตัวเนี้ยมันเป็นตัวบิดไอ้นี่เฉยๆนะครับ ก็อันเนี้ยน่าจะถูกแยกออก น่าจะเรื่องของความเก่งหรืออะไรต่างๆ ก็ตามเนาะก็ เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีว่าอะไรออกเมื่อไหร่ แต่แอตโตที่เล็งก็คงจะเล็งในส่วนของนารุคามิครับดันกอรี่นะจ๊ะไว้เจอกันตอน deck profile มันออกมา แล้วก็อันนี้คือให้ดูคันคร่าวๆก่อน อันนี้คือ clan สีชมพูของภาค D ซึ่งอารมณ์ก็เหมือนเงือกนั่นแหละนะครับ ใครที่ อยากเล่นก็กำตังไว้แน่นๆ เสียตังค์เยอะแน่นอนนะครับ อันนี้สีชมพูของมันนั่นเอง แล้วก็อันนี้เป็น booster นะจ๊ะแอบอันนี้ก็เป็น booster จริงๆออกมามันจะบอกว่าเงือกมันก็ไม่ค่อยเต็มปากนะเพราะธีมส่วนใหญ่แม่งเป็นชุดนักเรียนผู้หญิงหมดเลยนะครับ มันก็เลยเออมันจะจะจะเงือกกี่โมงอะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็นั่นแหละอารมณ์ก็คือคล้ายๆ clan เงือกแล้วกัน แต่มันเป็น clan สีชมพูนะครับ ก็คือยังออกเป็นผู้หญิงล้วนทั้ง deck แล้วก็จะมีอ่าเขาเรียกอะไรนะ จะมีตัวของไม่มีตัวของ complete นะครับ ก็เหมือนเดิมเป็นเซตขายนะครับเนี่ยพอ art พิเศษก็จะเป็นเงือก พอไม่ใช่ art พิเศษก็จะเป็นเด็กนักเรียนนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับตารางออกของนะครับ ก็เหมือนเดิมอย่างที่พูดไปขอบคุณเพจไทยแวนการ์ดคลับนะครับสำหรับข้อมูลนี้ ไว้เจอกันในคลิปต่างๆทางช่องเรานะครับ ไว้จะมีคลิปลงให้ดูได้แหละ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ